การที่อาจารย์ใช้เวลาในการเดินทางโดยเฉพาะตั้งแต่หนังสือเล่มแรกเนี่ยนะคะแล้วก็ตกผลึกทางความคิดแล้วก็เสาะหาสถานที่ซึ่งอาจารย์หาเนี่ยมันต่างกับการนั่งสมาธิปฏิบัติอยู่กับที่ยังไงอะคะ
การทำเช่นนั้นก็คือการที่เราอยู่คนเดียวนิ่งๆโดยไม่ข้องเกี่ยวกับผู้อื่นแต่ในความหมายของผมชีวิตของเรายึดโยงผูกพันกับผู้อื่นตลอดเวลา
อืม
เราไม่สามารถจะหัวเราะได้ขณะที่ผู้อื่นร้องไห้
อืม อืม
เพราะมันจะรู้สึก
อืม
แย่มากนึกถึงภาพดูถ้ามีใครกลุ่มหนึ่งเขาร้องไห้ด้วยความเศร้าโศกเจ็บปวดแล้วไปหัวเราะ
อืม
ผมก็ใจว่าในขณะที่ผู้อื่นร้องไห้เราก็ควรร้องไห้ด้วย
อืม
อ๋อเหรอฮะเอออาจารย์ตอนที่อาจารย์เขียนหนังสือเล่มนี้เนี่ยก็คือรวบรวมจดหมายที่ส่งถึงภรรยา
อืม
ครับ
มีภรรยาส่งกลับมาไหมฮะตอนที่อยู่อินเดีย
ไม่มีครับไม่มีเพราะเขาไม่รู้ว่าผมอยู่ที่ไหนครับ
เพราะไม่รู้จะส่งที่ไหน
อ๋อ
ขณะที่เขาได้รับจดหมายว่าผมเขียนมาจากเมืองนี้ตอนนั้นผมอาจจะไปอยู่อีกที่หนึ่งแล้วก็ได้ครับ
อืม
ผมไม่มีที่อยู่ที่แน่นอน
อืม
แสดงว่าอาจารย์อยู่ที่อินเดียเนี่ยไม่นิ่งเลยเนี่ย
ที่อินเดีย ไม่นิ่งครับ
อยู่ไม่ อยู่ที่ใดที่หนึ่งเนี่ยเกินสักกี่วันอยู่สักกี่วัน
เอาไม่แน่ครับบางจุดที่ผมมีความรู้สึกว่าที่นี้มีอะไรให้ผมใคร่ครวญพินิจผมอาจจะอยู่นานเป็นสัปดาห์
อืม
แล้วแปลว่าระหว่างที่อาจารย์อยู่ที่อินเดียเป็นเกือบปีเนี่ยอาจารย์ก็จะไม่ทราบความเคลื่อนไหวของภรรยาเลยที่เมืองไทย
ไม่ทราบครับไม่ทราบ
อืม
ภรรยาเนี่ยให้อาจารย์เนี่ยเขียนจดหมายมาเพื่ออยากจะรู้ว่าอาจารย์เนี่ยยังมีชีวิตอยู่ไหมแต่อาจารย์ไม่เคยรับรู้
ใช่ครับ ยังอยู่ไหม ว่าภรรยาผมมี
มีชีวิตอยู่ไหม
<laughs>
ทำไมอาจารย์ไม่ให้เขาเขียนน่ะ
เพราะเขาไม่สามารถจะส่งถึงผมได้เพราะผมไม่มีที่อยู่ที่แน่ชัด
บางที่อยู่เป็นสัปดาห์นี่
ครับแต่ว่าก็ไม่แน่ใจว่าขณะที่ผมแจ้งว่าผมอยู่ที่นั่นผ่านไป1
จะไปเมื่อไหร่
เดือนจดหมายถึงเมืองไทยตอนนั้นผมไปอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้แล้ว
โทรศัพท์เช็คบ้างไหมภรรยาอยู่
อ๋อ
ไม่มีครับผมไม่เคยใช้โทรศัพท์
อาจารย์กำลังจะถามอย่างที่คุณโสพลถาม
โอ้ไม่ใช่โทรศัพท์
อืม
คือนิดนึงก็ไม่มีเหรอคะอาจารย์บางทีไปเกือบปีอะ
อ๋อมีบ้างครับเมื่อมีเหตุอันจำเป็นอะไรเงี้ยนะครับ
อ๋อ
อืม
แล้วก็เมื่อไปถึงจุดที่แจ้งให้ทราบว่าผมสามารถหามีโทรศัพท์ที่เป็นบริการโทรศัพท์ต่างประเทศได้ก็มีบ้างครับ
อ
อืม
ครับ
ืม
อืม
แล้วหนังสือจดหมายส่วนใหญ่เนื้อหาจะเป็นลักษณะว่าวันนี้ทำอะไรไปที่ไหนเล่าให้ภรรยาฟังใช่ไหม
ก็บอกสถานการณ์เพียงว่าอยู่ที่ไหนและได้เรียนรู้อะไรในการไปอยู่ที่นั่นได้พบอะไรและสิ่งที่เราพบนั้นก่อให้เกิดกระบวนการเรียนรู้ภายในอย่างไรบ้าง
เขียนทุกคืน
เกือบทุกวันครับเกือบทุกคืนเกือบทุกคืน
มีฉบับไหนที่ประทับใจไหมที่จำได้
อ๋อมีประทับใจทุกฉบับครับเพราะเรื่องที่เขียนนี่ก็คือเป็นความประทับใจที่เกิดขึ้นในใจผมเองก่อนแล้วก็มีความรู้สึกว่าสิ่งที่เป็นความประทับใจในขณะนี้เหมือนกับเรากินอาหารครับถ้าอาหารชนิดนี้อร่อยก็มีความประสงค์ให้ภรรยาได้ลิ้มรสอาหารนั้นด้วย
เลย อืม อื
อาจารย์เป็นน้ำจิ้มเผื่อคนยังไม่ได้อ่านหนังสือ
ม พอนึกได้ไหมเออ
อาจารย์ยกตัวอย่างให้ฟังได้ไหมครับว่ากระบวนการเรียนรู้ที่เกิดขึ้นในณจุดนั้นๆที่เล่าให้ภรรยาฟังเนี่ยเล่าให้ฟังสักนิดหนึ่งได้ไหมครับอาจารย์สักเรื่องหนึ่งสั้นๆ
เช่นกระบวนการเรียนรู้ง่ายๆนะครับเมื่อผมเดินไปทางไปแล้ววันหนึ่งฝนตกผมต้องคิดว่าผมไม่สามารถจะเดินต่อไปได้แล้วมันเปียกผมก็เลยเรียกรถสามล้อเครื่องเนี่ยนะครับว่าช่วยกรุณาไปส่งผม
ค่ะ
ที่จอดรถจุดใดจุดหนึ่งที่ใกล้ที่สุดให้ผมด้วย
อืม
ผมก็ถามเขาว่าจะคิดเท่าไหร่เขาบอกว่า50 รูปี ผมก็มีความรู้สึกว่า แพงอ่ะถ้าตามทั่วไป
50 รูปีประมาณเท่าไหร่ฮะ
50 รูปีก็ประมาณที่ว่า50 บาทก็แล้วกันนะครับแต่
อ๋อ
อืม
จริงๆแล้วค่ารถผมอยู่ในอินเดียมานานผมรู้ว่าถ้าในละอย่างนั้นก็ประมาณสัก 20นี่ก็ถือว่า
แพง อย่างนี้
อืม
แพงแล้ว
ถือว่าแพงแล้วไง
แต่ผมมีความตั้งใจอยู่แล้วว่าไม่ว่าชาวอินเดียจะเรียกร้องต้องการอะไรจากผมถ้าผมสามารถได้ผมจะให้เพราะเมื่อเขาต้องการเงิน50 รูปีก็ไม่ใช่เป็นเรื่องลำบากเพราะผมเคยใช้ชีวิตที่นั่นอย่างแค้นลำบากชาวอินเดียเลี้ยงดูผมมาตอนเป็นหนุ่มจนกระทั่งผมมีชีวิตเหลืออยู่รอดผมเป็นหนี้บุญคุณเขาเยอะเพราะฉะนั้นถ้าเขาจะต้องการเงิน50จากผมผมก็ยินดีมอบให้
โอ้โห
ไม่ต่อเลย
ไม่ต่อเลยแต่ขณะ
อืม
น่ารักมาก
เมื่อผมขึ้นนั่งบนรถแล้วขับไปแป๊บเดียวก็ไปถึงที่หมายเขาก็จดให้ผมลงฝนตกหนัก ผมหาสตังค์ซึ่งเป็นเงินรูปีเป็นแบงค์20ได้2ใบแล้วแล้วก็ต้องการหาเหรียญอีก1เหรียญเพื่อมอบให้เขาเขาเมื่อเห็นผมอยู่ในมือมีแบงค์22ใบอยู่ในมือเขารู้สึกเหมือนกับว่าเขาคงผิดพลาดอะไรขึ้นมาแล้วเขาจึงบอกว่าเขาพูดผิด ในขณะที่เขาบอกว่าเขาพูดผิดผมก็คิดต่อไปว่าแสดงว่าเขาคงเห็นผมมีสตังค์เยอะอาจจะเพิ่มเป็น100ก็ได้
อืมอืม
แต่ขณะที่ผมคิดเช่นนั้นเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่ต้องการจะพูดว่า50เขาต้องการจะพูดว่า15
อ๋อเลยโอ้น่ารัก
อืม
ความรู้สึกที่เกิดขึ้นในใจผมก็คือผมรู้สึกผิดเป็นอย่างยิ่ง
มาก
ที่จิตของผมไปคิดว่าเขาจะต้องการเงินมากกว่า 50
อืม โอ
อืม
ทั้งที่ความจริงแล้วเขาต้องการเพียงแค่15
้
บาท
อืม
และเมื่อผมให้เงินทั้ง40นั้นเขาก็ไม่ประสงค์จะรับจนผมต้องยกมือไหว้เขาขอให้เขาได้โปรดรับเงินทั้ง40 รูปีนั้นไปจากมือผม
โอ้โหน่ารัก
อื้อฮือ
นี่เป็นความเรียนรู้ที่ผมรู้สึกว่าผมเดินทางมานานไกลแล้วแต่ว่าผมยังมองเพื่อนมนุษย์ในแง่ร้าย
มาก อื
ผมยังคิดว่าเพื่อน
อืม
ม
มนุษย์ปรารถนาอะไรจากเขาจากเราแต่ความจริงแล้วเขาประเสริฐเหลือเกินเขาสอนบทเรียนอันล้ำค่าให้กับผม
ทั้งที่เขาพูดผิดเองนะ
อืม
ใช่
เออโอ้โหอาจารย์น่ารักมากใครมีอาจารย์เป็นสามีนี่โชคดีมาก และใครมีอาจารย์เป็นเพื่อนเนี่ย
เออ ค่ะ
โชคดีอาจารย์รักผมเป็นเพื่อนสักคนนะ
ยินดียินดีครับเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับที่จะได้มีคนที่
เพราะ นะให้ผมเป็นเพื่อนสักคน
นึกว่าจะขอเป็นภรรยา
มีชื่อเสียงเป็นเพื่อน
อาจารย์มี Facebook ไหม
ไม่มีครับผมไม่มีเครื่องมือสื่อสารใดๆที่
ไม่มีนะไม่เป็นไร
โทรศัพท์ก็ไม่ใช้
โทรศัพท์ยังไม่โทรเลยค่ะ
ไม่มีครับไม่มีครับไม่มีครับ
เหรอ ไม่มีโทรศัพท์มือถืออะไร
ไม่มีครับ
ทำไมฮะแอนตี้เหรอ
ไม่ใช่ครับผมมีความรู้สึกว่าเรามีความสามารถจะสื่อสารกันโดยตรงผมสามารถพบกับคุณกนกได้โดยสามารถพูดกันแบบนี้ได้ ถ้าพูดทางเครื่องมือสื่อสารผมไม่เห็นหน้าคุณกนกผมก็ไม่แน่ใจว่าคุณกนกรู้สึกยังไงตอนที่คุยกับผม
ฟังไว้ฟังไว้พวกที่ติด Facebook Twitter
พี่นั่นแหละ
พี่อะตัวดีเลย
ฟังไว้เลยเนี่ยพวกคุณน่ะ
พี่นั่นแหละ
แล้วอาจารย์ใช้คำน่ารักมากจะมาทำหนังสือรวมเล่มเนี่ยก็แบบ ก็ขออนุญาตภรรยาโอ้น่ารักมากเลยอ่ะ
อันนี้ อาจารย์เขียนสอดแทรกไว้เหมือนที่เล่าให้พี่กนกกับพี่โสพลฟังเมื่อสักครู่นี้ค่ะคือว่าพอเล่าเรื่องเสร็จแล้วแล้วก็บอกว่าเราตกผลึกอะไรได้บ้างใช่ไหมคะ
ใช่ครับเพื่อจะเรียนรู้ว่าเหตุการณ์ที่เราผ่านพบครั้งนี้อะไรคือบทเรียนที่เราได้รู้บ้างเพราะผม
อ๋อ
อืม
เข้าใจว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้ที่เราได้สัมผัสคือบทเรียนอันล้ำค่าและผมเข้าใจว่าถ้าเราพบใครสักคนหนึ่งไม่ว่าเขาจะดีหรือเลวร้ายอย่างไรเราได้ความรู้ที่ดีทั้งนั้นเลยครับ
อื
อาจารย์ความเป็นมนุษย์ของคนซึ่งเช่นที่อาจารย์เดินในประเทศไทยกับไปเดินที่ประเทศอินเดียความเป็นมนุษย์ของคนสองประเทศนี้ต่างกันไหมคะจากที่เราเปรียบ
ม
ความเป็นมนุษย์คงไม่ต่างครับแต่ในความหมายของคือประเทศไทยเราอยู่ในวัฒนธรรมเดียวกันพออยู่วัฒนธรรมเดียวกันก็เหมือนกับเราพูดภาษาเดียวกัน
เทียบ อืม สื่อสาร
ภาษามันเลยสื่อสารกันง่าย
ครับ
แต่ภาษามนุษย์นี่ไม่จำเป็นต้องมีภาษาของวัฒนธรรมครับ
ค่ะ
แต่อีกเมืองไทยนี่มีภาษาทางวัฒนธรรมด้วย คือทันทีที่เขาเห็นผมเขาถามว่าชื่ออะไรอยู่ที่ไหนทำอาชีพอะไรพอเขารู้ว่าผมเป็นอาจารย์อดีตเป็นอาจารย์อยู่ในมหาวิทยาลัยจากที่เคยมองผมด้วยความบิ่นแคลนก็กลายมาเป็นเปลี่ยนแปลงเป็นให้เกียรติเคารพแต่ในอินเดียนี่ผมเข้าใจว่ามันมีความเป็นมนุษย์ซึ่งไม่จำเป็นต้องใช้ภาษาทางวัฒนธรรม
ค่ะ
เมื่อผมไปนอนอยู่ตามริมถนนหรือนอนอยู่ตามสถานีซึ่งเป็นที่สาธารณะผมก็มีเพื่อนเป็นจำนวนแสนที่นอนอยู่ในที่เดียวกัน
อืม อืม
และผมก็มีความสุขว่าคนเหล่านี้แม้จะไม่เคยคุยกันแม้ไม่เคยพูดจากันแต่เขาเป็นเพื่อนร่วมโลกของผม
ไม่ยึดโยงอยู่กับอาชีพ
ไม่ยึดโยงอยู่กับอาชีพไม่ยึดโยงอยู่กับมิติทางวัฒนธรรมแต่เรามีความเป็นมนุษย์เหมือนกันและเราก็อยู่บนโลกนี้ด้วยกัน
ตอน
มิติธรรมชาติของมนุษย์มีเหมือนกัน
มีเหมือนกันครับมี
แตก
ตอนนี้
เหมือนกัน
ต่างกันแค่วัฒนธรรม
อาจารย์ไม่ได้เป็นอาจารย์เลยใช่ไหมฮะ
ไม่ได้เป็นแล้วครับ
แล้วทำอะไรฮะ
ไม่ได้ทำอะไรครับ
อาจารย์เอาเงินที่ไหนใช้
ไม่ได้ทำอะไร
<laughs> ผมก็มีชีวิตผมใช้จ่ายน้อยมากครับและผมเข้าใจว่าแม้กระทั่งไม่เป็นอาจารย์ผมก็มีคนให้เงินผมจนกระทั่งเหลือใช้ครับ
อืมอืมอืม
ยังไงฮะ
ก็คือหมายความผม ทานอาหารก็ทานน้อยลงเพราะแก่แล้ว แล้วก็ผมก็ไม่มีความประสงค์ต้องการความสะดวกสบายอะไรเมื่อใครจะพาผมไปไหนหรือชวนไปไหนเขาก็อำนวยความสะดวกผม ผมก็รู้สึกว่าผมสบายมากกว่าในสมัยตอนที่ผมอยู่ในวัยหนุ่มที่ยุ่งยากชีวิต
ใช้เงินน้อยลงกว่าเดิม
ใช่หนึ่งน้อยกว่าเดิมครับเกือบไม่ได้ใช้อะไรครับ ยกเว้นเวลาจะเดินทางก็ต้องซื้อตั๋วรถอะไรประมาณนี้นะครับแต่นั่นก็เป็นเพียงแค่สิ่งเล็กน้อยเราไม่ได้เดินทางบ่อย
อืม
อาจารย์มีเงินเก็บเงินออมไหมฮะ
อ๋อผมไม่ได้มีความประสงค์เช่นนั้นครับยกเว้นถ้ามีภรรยาก็อาจจะเก็บเอาให้ผมก็ได้เพราะว่าบำนาญผมก็มีอยู่และภรรยาเป็นผู้ดูแลให้ครับ
หนังสือเล่มนี้จะเปิดตัว
วันที่ 12 ครับ
วันพุธที่
วันพุธที่ 12
12 นี้นะฮะที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เวลากี่โมงครับ
เอาเวลา
ประมาณกี่โมง
4 โมงครับ
4
4
4 โมงเย็น
โมงเย็น
โมง
เย็น
4 โมงเย็นฮะ
เย็นครับ ครับครับ
16 นาฬิกานะครับพบกับ อาจารย์ประมวล เพ็งจันทร์ได้นะครับใครที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาของอาจารย์เนี่ยคงอยากจะเจออาจารย์นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ไปร่วมเดินทางกันกับหนังสือเล่มนี้
ครับ
นะฮะร่วมเดินทางภายในใจของท่านเอง
ภายในครับภายในครับ
อินเดีย จาริกด้านในนะครับเล่มแรกนะฮะวันพุธนี้อย่าลืมนะครับมีโอกาสนะฮะมีโอกาสผมจะไปขอลายเซ็นอาจารย์
อืม ครับ
ในเส้นทางก่อนถึงศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์วันพุธนี้ถ้าใครเจออาจารย์รับขึ้นรถด้วย
ที่นั่น
ก็ยินดีครับที่จะได้มิตร
<laughs> ช่วยรับขึ้นรถด้วยเพราะไม่ค่อยมีสตุ้งสตางค์
คือถ้าวันพุธนี่ผมไม่ได้ไปทำข่าวน้ำท่วมอย่างไรผมจะไปหาอาจารย์ที่
ครับขอบพระคุณครับ
อาจารย์เซ็น หนังสือเซ็นให้ผมด้วยเพราะเราเป็นเพื่อนกันแล้ว
ขอบคุณครับ ครับเป็นเพื่อนกันแล้วครับ
ขอบคุณมากอาจารย์
ขอบคุณอาจารย์ครับ
ยินดี
ครับ
ขอบคุณอาจารย์
มากครับยินดี
ขอบคุณมากครับ
ประมวลค่ะขอบคุณค่ะ
ครับยินดีครับยินดีครับ
นี่ค่ะคุณผู้ชมจะได้รู้จักอาจารย์อีกแบบหนึ่งนะคะหลังจากที่ก่อนหน้านี้เชื่อว่าแฟนหนังสืออาจารย์เพียบค่ะเดินสู่อิสรภาพวันนี้หมดเวลาช่วงนี้แล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาข่าวต่างประเทศค่ะ